สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก หลังจากได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกับซิงเกิลธรรมดาแต่ว่าพิเศษของหนุ่มณัฐ สุรศักดิ์ข้าวสารแลนด์ ล่าสุดได้ข่าวว่ากำลังซุ่มทำโปรเจกต์พิเศษเตรียมปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังเร็วๆนี้ค่ะ
สำหรับผลงาน ซิงเกิลล่าสุดก็ธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับแล้วก็ผลงานต่อไปก็จะเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับของค่ายข้าวสารแลนด์นะครับเป็นผลงานเพลงพิเศษนะครับเป็นเพลงที่ประกอบซีรีส์รถแห่นะครับชื่อเพลง ความฝันยังเต้นไปพร้อมกับหัวใจผมเป็นเพลงพิเศษก็คือเป็นซิงเกิลใหม่อะไรเงี้ยครับผมเนื้อหาของเพลงก็จะเกี่ยวกับชีวิตของทุกคนนะครับเป็นการสู้ชีวิต ผ่านเรื่องราวต่างๆ มามากมายกว่าที่จะประสบความสำเร็จครับผมมันจะยากในเรื่องของ อารมณ์เพลงมากกว่าที่เราจะร้องยังไงให้แบบคนรู้สึกคิดถึงบ้านหรือว่ารู้สึกมีกำลังใจในการต่อสู้งานอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทางข้าวสารแลนด์นะฮะข้าวสารแลนด์อาจารย์เด็ดนะครับผมที่ให้โอกาสนะได้ถ่ายทอดเพลงนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าจริง ๆ มัน ฉุกละหดมากตามจริงอ่ะคือส่งเพลงมาก็แบบส่งเพลงมาวันนี้แล้วก็วันต่อไปคือไปอัดไกด์เพลงเลยอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์ทางค่ายเพลงข้าวสารแลนด์ด้วยที่ให้โอกาสที่มั่นใจในเสียง แล้วก็ขอบคุณมากที่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ผมครับผมขอฝากผลงานเพลงนะครับผมของณัฐ สุรศักดิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงซิงเกิลแรกครับผมขออนุญาตรู้สึกแล้วก็ซิงเกิลที่2ครับ บอกขอค่ายว่าไร้ใจ แล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมธรรมดาแต่ว่าพิเศษรวมถึงเพลงใหม่ที่กำลังจะมานะครับผมเป็นโปรเจกต์พิเศษของทางค่ายครับผมเพลงความฝันยังเต้นไปพร้อมกับหัวใจครับผมจะได้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนครับผมเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของณัฐ สุรศักดิ์คนนี้ไปนานๆนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
น่ารักขนาดนี้ไม่ติดตามไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย